สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ของ Facebook ที่ช่วยให้เราสามารถสร้างและโต้ตอบกับ AI ได้อย่างง่ายดาย เข้าถึงฟีเจอร์ AI ขั้นตอนที่ 1 เปิดแอป Facebook ของคุณ ขั้นตอนที่ 2 ไปที่เมนูหลัก ไอคอน 3 เส้น และเลือก AI Studio ขั้นตอนที่ 3 เลือก สร้าง AI เพื่อเริ่มกระบวนการสร้าง AI ของคุณเอง กำหนดบทบาทของ AI คำถามนะคะ คุณต้องการให้ AI ของคุณทำอะไร เช่น ผู้ช่วยบริษัท ผู้ช่วยการเรียนรู้ หรือแม้แต่เพื่อนสนทนา ตัวอย่างนะคะ หากคุณเป็นครู คุณอาจต้องการ AI ที่ช่วยตอบคำถามของนักเรียน หรือหากคุณเป็นนักธุรกิจ คุณอาจต้องการ AI ที่ช่วยจัดการงานเอกสาร ออกแบบ AI ของคุณ ขั้นตอนที่ 1 ตั้งชื่อ AI ของคุณ เช่น ผู้ช่วยอัจฉริยะครูประถมวัย ขั้นตอนที่ 2 อธิบายบทบาทและความสามารถของ AI อย่างละเอียด ตัวอย่างนะคะ AI นี้จะช่วยตอบคำถามเกี่ยวกับการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งเป็นเทคนิคการศึกษาที่มีประสิทธิภาพมากกว่า 30 ปี ฝึกฝนและปรับแต่ง AI ขั้นตอนที่ 1 ใส่คำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสามารถของ AI ตัวอย่างเช่น AI จะช่วยแนะนำวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสมสำหรับแต่ละบุคคล รวมถึงการจัดการเวลาและการทำงานในกลุ่ม ขั้นตอนที่ 2 ทดสอบการทำงานของ AI โดยถามคำถามและดูคำตอบที่ได้รับ แชร์และแบ่งปัน AI